แน่นอนครับผมนี่คือ Perfect Angel ทั้ง 6 ท่านของเราที่อยู่ในรอบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้เป็นรอบของการกล่าวสุนทรพจน์ครับ เราจะมีซองทั้ง 6 ซองนะครับ มาให้ทุกคนจับฉลากครับว่าหมายเลขไหนจะได้กล่าวสุนทรพจน์เป็นท่านแรกนะครับ รวมไปถึงครับ เรามีเวลาให้ ท่านละ 1 นาที ถ้าเกิดคุณ กล่าวหรือว่าพูดเกิน 1 นาที ทางทีมงานของเราจะทำการตัดเสียงไมค์ทิ้งทันทีนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเรามีเวลาให้คุณแค่ 1 นาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นขออนุญาต ขอเชิญซองนะครับผมทั้ง
เชิญ
6 ซองได้เลยครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เลือกเลยครับ อย่าเพิ่งแกะนะครับ อย่าเพิ่งเปิดครับ
เดี๋ยวเราจะเปิดไปพร้อมๆกันนะคะ
ถูกต้องนะครับผม และตอนนี้ ซองหมายเลขของเราทั้ง 6 ซองอยู่ในมือของผู้เข้าประกวด Miss Perfect Angel 2016 by SK Clinic รอบสุดท้ายรอบนี้แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเชิญทุกท่าน หยิบหมายเลขขึ้นมาแล้วเปิดให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ดูพร้อมๆกันเลยครับ
โอเคค่ะ
และแน่นอนนะครับผมผู้ที่จะมากล่าวสุนทรพจน์ของเราท่านแรกนะครับ
ค่ะ
เป็นผู้เข้าประกวดหมายเลข 9 ครับ และสุนทรพจน์ของเราตอนนี้ขออนุญาตมูฟมาข้างเวทีนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้แล้วครับว่าหัวข้อของการกล่าวสุนทรพจน์คืออะไรครับ เรียนเชิญผู้เข้าประกวดหมาย ท่านแรกนะครับผมยืนตรงไมค์ได้เลยครับ และหัวข้อการกล่าวสุนทรพจน์ของเราในวันนี้คือ
เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า Miss Perfect Angel มีโครงการนางฟ้ามาโปรด เพื่อแจกทุนการศึกษาให้กับเด็กๆในประเทศ คุณคิดว่าคุณอยากจะนำทุนไปแจกเด็กที่ไหนและเพราะอะไรค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ กราบสวัสดีคณะกรรมการและสวัสดีผู้ฟังทุกท่าน ดิฉันหมายเลข 9 พัชรพิรันสุขโข อายุ 24 ปีมาจากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ถ้ามีโครงการนางฟ้ามาโปรดนะคะ ดิฉันก็อยากกลับไปช่วยเหลือ กับจังหวัดของตัวเองค่ะ นั่นก็คือจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ที่กลุ่มสแกค่ะ คือกลุ่มคนพิการแล้วก็คนชราค่ะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นหนทางที่เราจะช่วยเขาได้ แล้วก็สามารถที่จะ สร้างคุณค่าให้แก่ตัวเราเองด้วยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องทำออกมาจากใจค่ะ บวกกับเราเต็มใจที่จะทำให้เขาทำเพื่อคนที่เขาช่วยตัวเองไม่ได้ คนที่เขากำลังใกล้จะหมด ชีวิตของเขาค่ะ เราต้องทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ค่ะ มงกุฎจะไม่มีค่าเลยนะคะ ไม่แข็งแรงเลย ถ้าปราศจากฐานรองมงกุฎชีวิตมนุษย์ก็เหมือนกันค่ะ จะไม่มีความดีความเจริญเลยค่ะ ถ้า
และแน่นอนครับหมดเวลาแล้วนะครับ1 นาทีและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้เข้าประกวดของเราท่านแรกหมายเลข 9 ครับ เพราะฉะนั้นหมายเลขต่อไปนะครับเรียนเชิญตรงไมค์เลยครับ จะทวนคำถามอีกหนึ่งรอบไหมครับ
ค่ะ สุนทรพจน์นะคะ เราจะกล่าวกันในหัวข้อ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่า Miss Perfect Angel มีโครงการนางฟ้ามาโปรด เพื่อแจกทุนการศึกษาให้กับเด็กๆในประเทศ คุณคิดว่าอยากจะนำทุนไปแจกเด็กที่ไหน และเพราะอะไรค่ะ
แน่นอนค่ะน้องอีทจะกลับไปยังถิ่นฐานบ้านเกิดของน้องอีทที่จังหวัดร้อยเอ็ดและจะกลับไปโรงเรียนทวัฒนิเวศค่ะ นั่นก็คือโรงเรียนคนหูหนวกตาบอด ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นควรที่จะได้รับและได้รู้ในสิ่งที่เขาควรที่จะได้มีมากกว่าที่สิ่งที่เราเห็นค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะจะทำให้คนที่เขาขาดโอกาสได้รับโอกาสอย่างที่เราทุกคนทุกเพศไม่ว่าจะเป็นอะไร เรามีสิทธิเท่าเทียมกันค่ะ คุณพ่อของน้องอีทนะคะ เคยพร่ำสอนอยู่เสมอค่ะว่า เราต้องเป็นคนดีนะคะ พ่อคนแรกนั่นก็คือพ่อคนให้กำเนิดกายา สอนที่ให้น้องอีทรู้จักคำว่าชีวิต พ่อคนที่สองนั่นก็คือพ่อของแผ่นดิน สอนให้น้องอีทรู้จักมีอยู่มีกินอย่างพอเพียง และพ่อคนที่สามนั่นคือพระบรมศาสดา สอนให้น้องอีทรู้จักคำว่าทำความดีน้องอีทจะหยิบยื่นความดีสู่ชุมชนอย่างแน่นอนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
แน่นอนครับคำตอบดีแบบนี้แล้วที่สำคัญครับเธอตอบไม่เกินเวลาด้วยนะครับสำหรับการกล่าวสุนทรพจน์ของเธอในวันนี้
ใช่ค่ะ เสียงปรบมือเกรียวกราวกันเลยทีเดียว
ถือว่าแฟนคลับแน่นแล้วก็คำตอบดีแบบนี้นะครับผมหมายเลขต่อไปตอนนี้พร้อมแล้วด้วยครับเพราะฉะนั้นแล้วฟังหัวข้อสุนทรพจน์ในวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า Miss Perfect Angel มีโครงการนางฟ้ามาโปรด เพื่อแจกทุนการศึกษาให้กับเด็กๆในประเทศ คุณคิดว่าคุณอยากจะนำทุนไปแจกเด็กที่ไหน และเพราะอะไรคะ
ค่ะสำหรับน้องแพมนะคะ น้องแพมขอเลือกนำทุนโครงการนางฟ้ามาโปรดไปแจกที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เพราะว่าเด็กเหล่านั้นนะคะ เจอ อุบัติเหตุแล้วก็เหตุร้ายนะคะทำให้เด็กเหล่านั้นนะคะ เสียขวัญค่ะทำให้หมดกำลังใจในการต่อสู้ในการใช้ชีวิตอยู่นะคะ น้องแพมคิดว่าโครงการนางฟ้ามาโปรดนะคะ เหมาะที่จะนำไปให้เด็กเหล่านั้นค่ะ เพราะว่าเด็กเหล่านั้นนะคะ รอค่ะ รอโอกาสที่จะได้รับการศึกษาที่ดี การมีชีวิตที่ดีขึ้นและการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ค่ะ น้ำใจนะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แน่นอนนะครับผมพาไปแจกให้กับน้องๆทั้ง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ นั่นคือคำกล่าวของเธอนะครับ
ค่ะ
หมายเลขต่อไปหมายเลข 13 รออยู่แล้ว เตรียมตัวฟังหัวข้อสุนทรพจน์ในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า Miss Perfect Angel มีโครงการนางฟ้ามาโปรด เพื่อแจกทุนการศึกษาให้กับเด็กๆในประเทศ คุณคิดว่าคุณอยากจะนำทุนไปแจกเด็กที่ไหนและเพราะอะไรค่ะ
ค่ะสำหรับการได้ดำรงตำแหน่ง Miss Perfect Angel นะคะ เราจะสามารถทำประโยชน์ให้กับสังคมมากมายหลากหลายอย่างมากเลยค่ะ แต่ในหนึ่งโครงการที่สำคัญนั่นก็คือโครงการนางฟ้ามาโปรดค่ะ ซึ่งก็เป็นโครงการที่เรานะคะจะนำทุนการศึกษาค่ะ ไปแจกจ่ายให้กับเด็กผู้ขาดโอกาส และก็ด้อยโอกาสทางการศึกษานะคะ ถ้านัดเลือกได้ค่ะนัดจะเลือกกลับไปยังบ้านเกิดของนัทนั่นก็คือจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ก็มีศูนย์รับเลี้ยงเด็กกำพร้าชื่อว่าศูนย์รับเลี้ยงเด็กอ่อนเวียงพิงค่ะ ซึ่งเป็นเด็กกำพร้าที่เขามีปัญหาแล้วถึงจะได้เข้ามาอยู่ที่นี่นะคะ พวกคนเหล่านั้นนะคะเขาต้องการโอกาส และถ้านัดไปหยิบยื่นโอกาสให้เขา เขาก็จะต้องทำโอกาสนั้นให้ดีที่สุด เหมือนกับที่นัทเคยบอกไว้ค่ะ ว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการให้โอกาส ถ้าเราได้รับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมาแล้ว เราต้องทำให้ดีที่สุด แต่ว่าให้ที่ไหนก็ไม่สำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำในสิ่งที่เรารักนะคะ สิ่งที่เราจะได้รับก็คือความสุขขอบคุณค่ะ
เป็นคำตอบที่ดีมากนะครับผมสาวงามจากจังหวัดเชียงใหม่ผู้เข้าประกวดหมายเลข 13 ของเราครับ และตอนนี้ท่านต่อไปรออยู่แล้วด้วยครับ เชิญฟังหัวข้อสุนทรพจน์ในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า Miss Perfect Angel มีโครงการนางฟ้ามาโปรด เพื่อแจกทุนการศึกษาให้กับเด็กๆในประเทศ คุณคิดว่าคุณอยากจะนำทุนไปแจกที่ไหนและเพราะอะไรค่ะ
ค่ะการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กทุกคนได้รับการศึกษาที่ดี เขาจะเติบโตไปเป็นประชากรที่ดีค่ะ และถ้าประชากร ในประเทศมีคุณภาพประเทศของเราก็จะพัฒนาอย่างรุ่งเรืองนะคะ ถ้าแปลว่าเลือกได้นะคะว่าขอไปแจกทุนการศึกษาที่บ้านพักคนช ขออภัยค่ะ บ้านเด็กกำพร้าค่ะ เพราะว่าเด็กเหล่านั้นนะคะ ไม่มีพ่อไม่มีแม่ เชื่อไหมคะว่าไม่มีใครหรอกคะที่เกิดมาแล้วไม่อยากได้รับความรักของจากพ่อแม่ ว่าเป็นคนหนึ่งค่ะที่พ่อกับแม่เลิกกันค่ะ ว่าไม่ได้อยู่กับทั้งพ่อและแม่นะคะ ก็เลยอยากจะเข้าใจค่ะว่าหัวอกของเด็กพวกนี้ค่ะว่าเขาอยากได้รับการศึกษามากเพียงใดก็เลยอยากให้สังคมนะคะ อย่าลืมมองข้ามถึงเด็กกลุ่มนี้ค่ะว่าเขาอยากได้รับความรักจากพ่อแม่เหมือนกันค่ะ รากฐานของบ้านคืออิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษาขอบพระคุณค่ะ
และแน่นอนครับเด็กคืออนาคตของชาติแต่ถ้าไม่พลาดผมอยากเป็นอนาคตของคุณเช่นเดียวกันนะครับ เอาล่ะฮะเพราะฉะนั้นแล้วคำตอบดีๆแบบนี้เดี๋ยวมาดูคำกล่าวสุนทรพจน์ครับของผู้เข้าประกวดหมายเลขสุดท้ายของเราในช่วงนี้ได้เลยครับ
ค่ะ หัวข้อสุนทรพจน์นะคะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า Miss Perfect Angel มีโครงการนางฟ้ามาโปรด เพื่อแจกทุนการศึกษาให้กับเด็กๆในประเทศ คุณคิดว่าคุณอยากจะนำทุนไปแจกที่ไหน และเพราะอะไรค่ะ
ค่ะ น้องเฟิร์สนะคะอยากนำทุนการศึกษานี้นะคะ ไปแจกให้กับเด็กๆพิการและเด็กๆที่กำพร้าพ่อแม่ที่คณะน้องเฟิร์สนะคะ เคยพาไปค่ะ เพราะว่าเด็กๆเหล่านี้นะคะ ขาดความอบอุ่นจากพ่อแม่ค่ะ และไหนจะเด็กจากพิการอีกนะคะ ที่ไม่มีโอกาสที่จะเล่าเรียนใน โรงเรียน ทั่วๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นน้องเฟิร์สอยากนำ ทุนการศึกษานี้เลยค่ะ ไปให้ทุกๆคนเด็กทุกๆคนในที่นี้นะคะ เรานะคะเกิดมามีพ่อแม่รักค่ะ มีพ่อแม่ดูแลแค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วนะคะและน้องเฟิร์สอยากฝากไว้นะคะว่า ขอให้ ผู้ชายหรือผู้หญิงณที่นี้หรือที่ได้ชมการถ่ายทอดนะคะว่า อย่านำน้ำลายราคาถูกนะคะ ไปดูถูกลูกที่แสนราคาแพงของทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาเลยครับผมและนี่คือคำกล่าวสุนทรพจน์นะครับผมของสาวงามของเราทั้ง 6 ท่านนะฮะกับหัวข้อเดียวกันเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
นั่นคือหัวข้อเกี่ยวกับทาง Miss Perfect Angel ซึ่งมีโครงการดีๆแบบนี้ใช่ไหมครับคุณรันครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือโครงการนางฟ้ามาโปรดนะคะ ซึ่งเราจะนำทุนการศึกษาเนี่ยค่ะ ไปแจกให้กับเด็กๆที่ ขาดโอกาสทางการศึกษา
ครับ
ตามจังหวัดต่างๆ ในประเทศไทยค่ะ
โอเคนะครับผมและที่สำคัญครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับสาวงามของเราทั้ง 6 ท่านด้วยครับ